ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด หนังสืออีกจำนวนหนึ่งก็ถูกทำลายและโทสะของฉินมู่ก็พุ่งมากกว่าจุดเดือด กษัตริย์มนุษย์บรรพชนแรกไม่เห็นว่าความพยายามของอดีตกษัตริย์มนุษย์นับเป็นอะไร ความพยายามของผู้ใหญ่บ้าน ของกษัตริย์มนุษย์ฉีคังและคนอื่น ถูกทำลายราวกับว่ามันคือสิ่งไร้ค่า ในมือของเขา ปานชีวิตของฉินมู่ก็เริ่มสั่นไหว และ พลันระเบิดออกมาปานชีวิตสีแดงสดแปรเปลี่ยนเป็นทะเลโลหิต ที่มีซากศพของเทพและมารมากมายร่องรอยอยู่ในนั้น กระบวนท่าที่สองภาพกระบี่ของผู้ใหญ่บ้าน กระบี่จักรพรรดิก่อตั้ง ทะเลโลหิต เพียงกระบี่ของเขาแตกต่างออกไปจากผู้ใหญ่บ้านเขาได้ผนวกรวมท่วงท่ากระบี่ที่สิบแปดลงไปในกระบวนท่านี้แทนที่จะมีเพียงสิบสี่นอกจากอารมณ์กระบี่ที่ต่ำต้อยกว่า และช่องโหว่บางจุดแล้วพานุภาพของเพลงกระบี่ เขาก็ได้เหนือล้ำกว่าผู้ใหญ่บ้านไปมาก เพียงแค่ตัวเขาร่ายรำออกมา ร่างของ บรรพชนแรกก็ทะยานขึ้นไปจากทะเลโลหิตเพลงกระบี่ของเขา ฝ่าแยกทะเลโลหิตออกมา สองฟากสร้างทางเดินแก่เขา ศพ ของเทพและมารก็ลุกตื่นขึ้นมา กลายเป็นตัวช่วยเขาเพื่อโจมตีขย่ำใส่ฉินมู่ รอยเลือดก็ไหลเป็นทางยาวบนร่างฉินมู่ เมื่อเขากระเด็นไปข้างหลัง พวกมันมาจากอาการบาดเจ็บที่เกิดการถูกแทงจากบรรพชนแรกเขาได้พุ่งปะทะกับฝั่งโถงกษัตริย์มนุษย์อย่างรุนแรง ก่อนจะล่วงถลาลงมากองกับพื้น กิเรนมังกรเองก็โกรธมากและคำรามสะเทือนเลือนลั่นจากนั้น ก็กระโจนขย่ำใส่กษัตริย์มนุษย์บรรพชนแรก นิ้วทั้งห้าของชายผู้นี้เคลื่อนไหว เมื่อพวกมันกางออกมาอักษรรูนก็พวยพุ่งออกไป แต่ก่อขึ้นมาเป็นอักษรรูนปิดผนึกที่มีขนาดใหญ่กว่าวาครึ่ง ปิดผนึกปากกว้างๆของกิเรนมังกร ไฟแท้กิเรนในปากของกิเรนมังกรถูกขัดขวางเอาไว้ และเขาก็ถูกซัดกระเด็นให้ติดผนัง โดยการสะบัดแขนเสื้อเพียงครั้งเดียว หีบก็พุ่งเข้าไปอ้าปากและเปิดออกหมายจะกลืนกินชายผู้นี้ กษัตริย์มนุษย์บรรพชนแรกก็เคาะหีบด้วยเท้าของเขา และเตะมันกระเด็นไปยังกิเรนมังกร ที่กำลังถลาร่วงมาจากผนังของโถงกษัตริย์มนุษย์และกลิ้งลงไปตามบันได เจ้าน่าจะได้เห็นแล้วกายาเจ้าดินแดนของเจ้า สายเลือดแห่งจักรพรรดิก่อตั้งของเจ้า พวกมัน ไม่เป็นอะไรมากกว่านามอันว่างเปล่า บรรพชนนั้นก็โบกมือของเขา ชั้นหนังสือก็ปลิวขึ้นไปบนท้องฟ้า หนังสือในนั้นก็ร่วงลงมา และด้วยการเพียงแค่สะบัดชายแขนเสื้อทีเดียว ความพยายาม ของอดีตกษัตริย์มนุษย์ทั้งหมดก็กลายเป็นผีเสื้อบินว่อนไปทั่วท้องฟ้า บรรพชนแรกมีสีหน้าไม่ยินดียินร้าย หนังสือพวกนี้ ก็เหมือนกับเจ้าไม่นับเป็นตัวอะไรสักนิด ไม่ว่าเจ้าจะขวนขวายมากแค่ไหนมันก็ไร้ประโยชน์ เช่นนั้นทำไมยังต้องดิ้นรนอีกล่ะ ทำไมถึงยังกระเสือกกระสนต่อสู้เพื่อความฝันที่น่าหัวเราะเยาะของเจ้าอยู่อีกล่ะตัวฉินมู่ก็ได้ลุกขึ้นยืน และนิ้วทั้งสิบของเขาก็ขยับขึ้นลง เคาะลงไปบนบาดแผลรอบๆร่างกายของเขาเพื่อปิดผนึกพวกมัน จากนั้นเขาพุ่งไปยังบรรพชนแรก หากว่าเจ้าทำบางอย่างไม่สำเร็จ ก็ไม่ได้แปลว่าข้าจะทำมันไม่ได้เหมือนกันผนึก ห้าม ตึง นาทีบรรพต เขาพุ่งไปอย่างบ้าคลั่งขับเคลื่อนเวทมนต์ถ้อยคำของกษัตริย์มนุษย์คงเสียน คำผนึกได้ปรากฏข้างใต้เท้าของกษัตริย์มนุษย์บรรพชนแรกและคำห้ามดึงก็เข้าไป คำตึงปรากฏตรงหน้าของใบหน้าเขา และ คำนาทีก็ราวกับมังกรไร้เขา อัน พันรอบๆร่างกายเขาท้ายสุดแล้ว คือ คำบรรพตที่กดทับลงมาเหนือศีรษะเขา เวทมนต์ถ้อยคำสามารถใช้คำได้ห้าคำพร้อมๆกัน และมันเป็นวิชามหัศจรรย์ที่กษัตริย์มนุษย์โขงเสียนสร้างสรรค์ขึ้นมากันนั้น คำทั้งห้าก็แตกต่างไปตามๆกัน ฝ่ามือของกษัตริย์มนุษย์บรรพชนแรกดูราวกับว่าจะพลิกฟ้าคว่ำดินในบริเวณโดยรอบๆเมื่อเขาฟาดมันลงมาฉินมู่ก็คำรามอย่างเกรี้ยวกราด กิริยาของเขาเต็มไปด้วยความดุร้าย เส้นเอ็นของเขาราวกับมังกรยักษ์ที่ม้วนพัน รอบๆกระดูกของเขา ขณะที่กระดูกสันหลังนั้นราวกับมังกรแท้ที่เหินหาว กายามังกรแท้เจ้าดินแดน เขาได้ฝึกปรือวิชานี้จากรังมังกรแท้ หลังจากหลอมรวมมันเข้ากับวิชากายาเจ้าดินแดนสามอมตะ มันทำให้กายเนื้อของเขารุดหน้าไปถึงเขตขั้น อันไม่เคยพบเห็นมาก่อน มันคือทักษะเทวกายเนื้อที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา ด้วยมือขวาที่พลิกหงายเป็นหยาง และมือซ้ายที่พลิกคว่ำเป็นหยิน ใจกลางฝ่ามือเขาก็ขยับเพื่อเผชิญหน้ากับการฟาดฝ่ามือของกษัตริย์มนุษย์บรรพชนแรกมือหยินหยางพลิกสวรรค์ มันเป็นวิชาของกษัตริย์มนุษย์บรรพชนสาม แต่เขาได้สอนฉินมู่เพียงรูปแบบเบื้องต้นพื้นฐาน ของมือยินหยางพลิกสวรรค์ ทว่าฉินมู่ได้ตึกตองเข้าใจวิธีการ ใช้ฝ่ามือซ้อนทับกันด้วยตัวเอง ในจังหวะนั้นเขาได้ซ้อนพลังฝ่ามือหยินพิสูจน์เข้ากับพลังฝ่ามือหยางพิสูจน์ด้วยหยินและหยางระเบิดออกมาในเวลาเดียวกัน การประสานของพลังงานทั้งสองทำให้พานุภาพของมันทวีคูณขึ้นไปเป็นหลายเท่านัก ฉินมู่ก็เซถอยหลัง มือซ้ายของเขาเคยเป็นหยางมือขวาของเขาเคยเป็นหยิน แต่เมื่อเขาซ้อนทับมันเข้าด้วยกันก่อนจะปะทะกับฝ่ามือของบรรพชนแรก พลังงานของมัน ได้ทำลายหยินและหยางของเขาเสียก่อน ที่จะได้ปลดปล่อยการโจมตี เขาถูกเป่ากระเด็นด้วยอาการเช่นนั้น กษัตริย์มนุษย์บรรพชนสามเป็นความล้มเหลวเช่นกัน เจ้าถูกตาไว้ว่าเจ้าต้องล้มเหลวหากใช้กระบวนท่าของเขา กษัตริย์มนุษย์บรรพชนแรก ฟาดพื้นออกไปด้วยลมฝ่ามือ ฉินมู่ที่พึ่งร่วงก็ลอยขึ้นไป จนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จากแรงสั่นสะเทือน ถัดมานั้นเขาถูกมุดทาหนึ่งฟาดเข้าและคานหมอบอยู่บนพื้นอีกครั้ง รังสีแสงเทวะสองเส้นก็ยิงออกมาจากดวงตาเขา ปะทะใส่ฉินมู่สายตาทรงพานุภาพราวกับพร้อมจะ ทำให้หลังของเขาหัก และ พื้นดินในบริเวณรอบๆก็พลันแดงฉานจากความร้อนระอุฉินมู่ก็พลิกตัวขึ้นแล้ววิ่งหลบหลีกสายตาของเขาเขาเคลื่อนที่ไปโดยรอบ ราวกับเหินบินขณะที่แสงเทวะ ก็รวบรวมขึ้นไปในดวงตาของเขา รังสีแสงกำลังยิงออกไปจากดวงตาเขาและปะทะเข้ากับสายตาของบรรพชนแรกเนตรเทวะของเขาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เขาถูก ปักเอาไว้ในผนังเจ้าได้พบเขาหรือ กษัตริย์มนุษย์บรรพชนแรกล้างสายตากลับมาและเดินไปยังชั้นหนังสือของบรรพชนสาม เขานำหนังสือออกมาเล่มหนึ่งที่ไม่ใช่อันอื่นนอกเสียจากวิชาของบรรพชนสาม ตอนนี้เจ้าคงรู้แล้วว่าวิชาที่เขาใช้ทั้งชีวิตของตน เพื่อขัดเกลามันให้สมบูรณ์แบบไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงและควรจะโยนทิ้งลงไปหลุมตั้งแต่นานแล้ว หนังสือที่เขาเขียนแม้แต่จะใช้เป็นกระดาษเช็ดก้น ยังไม่คู่ควรตัวฉินมู่ถลาร่วงลงมาจากผนังด้วยเลือดที่หยดติ่งๆจากมุมปากเขามองไปยังกษัตริย์มนุษย์บรรพชนแรกซึ่งกำลังฉีกหนังสือ และรู้สึกจุกในอกของตัวเองจากความพ่ายแพ้จนปัญญา เป็นครั้งแรกที่เขาได้พบกับคู่ต่อสู้ที่แกร่งขนาดนี้ บรรพชนแรกใช้ขั้นวรยุทธ์เดียวกับเขา พวกเขาจึงต่อสู้กันด้วยสมบัติเทวะเจ็ดดาว ความแตกต่างมีเพียงแค่สมบัติเทวะเจ็ดดาวของฉินมู่ได้หลอมรวมเข้ากับสมบัติเทวะหกทิศ และไม่มีม่านกั้นระหว่างพวกมัน ขณะสมบัติเทวะของบรรพชนแรกยังคงมีม่านกั้นระหว่างเขตขั้นวรยุทธ์ จากจุดนี้เพียงจุดเดียว ปานชีวิตของฉินมู่ก็เหนือล้ำกว่าบรรพชนแรกไปแล้ว แต่เมื่อพวกเขาต่อสู้กัน ผลลัพธ์กลับไม่เป็นเช่นนั้นแม้แต่น้อย บรรพชนแรกเป็นบุคคลที่ไร้จุดอ่อน เขาไม่ได้หลอมรวมสมบัติเทวะ แต่กายเนื้อของเขาเหนือล้ำกว่าฉินมู่ไปหลายขุมมาก เขานั้นเหมือนกับเทพเจ้าเยาว์วัย หมัด ขา กล้ามเนื้อ ผิวหนัง เส้นขน กระดูก และเส้นเอ็น ล้วนแต่บรรลุไปถึงเขตขั้นเหนือล้ำกว่าฉินมู่ไปไกลมาก อวัยวะทั้งห้าและโครงทั้งหกของเขา ก็ยกระดับขึ้นมาอย่างผิดธรรมดา หัวใจเขาสูบฉีดเลือดหล่อเลี้ยงร่างกายก็แข็งแกร่งยิ่ง เหมือนกับระฆังใหญ่ที่ดังงอนเงน และส่งปานกับโลหิตไปยังทุกส่วนของร่างกายเขาในพริบตา ทำให้พลังวัดของเขายิ่งรวดเร็วไปใหญ่ ลมหายใจของเขาก็ยาวนาน เมื่อเขาหายใจลมและเมฆก็ปาดเป่าผ่านมา ทำให้ปอดของเขา บรรจุอากาศได้มากขึ้น ไตของเขาขับเคลื่อนพลังงานของร่างเนื้อทั้งหมด และทำให้ร่างกายอยู่ในสภาวะที่เสถียรภาพอย่างสูงสุดตลอดเวลาด้วยเช่นกัน อวัยวะทั้งห้าและผงทั้งหกของเขาสอดคล้องตอบสนองโดยตรงกับธาตุทั้งห้าและทิศทั้งหกของเขา หลอมรวมกับสมบัติเทวะเขาอย่างสมบูรณ์แบบ ดวงตาประดุจสุริยันและจันทราหลอมรวมเข้าอย่างสมบูรณ์แบบกับห้าธาตุและหกทิศ แปรเปลี่ยนเป็นเจ็ดดาว ความเข้าใจต่อเขตขั้นวรยุทธ์นั้นไปบรรลุถึงจุดสูงริ้ว อันฉินมู่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ดันเจียนของเขาแผดเผาร้อนแรงราวกับเตาหลอมขนาดยักษ์ คล้ายกับเท่าใบ มันเหมือนกับดวงตะวันที่เจิดจ้าสุกใส ที่เป็นแหล่งพลังงานขับเคลื่อนกายเนื้อ และทำให้กายเนื้อนั้นดำรงประสิทธิภาพสูงสุดตลอดเวลา สภาวะของกายเนื้อเช่นนี้เหมือนกับของซิงอ้านไร้ที่ติ อันที่จริงแล้วมันยิ่งแข็งแกร่งกว่าของซิงอ้านเสียอีก จิตวิญญาณดั้งเดิมของเขาก็ได้บรรลุถึงระดับชั้นที่ไม่อาจจะเข้าใจได้ จิตวิญญาณดั้งเดิมคือทารกวิญญาณ เป็นดวงจิตแห่งปานชีวิต ฉินมู่นั้นภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งต่อจิตวิญญาณดั้งเดิมของเขา ก็ในเมื่อมันแข็งแกร่งกว่าคนอื่น และดวงวิญญาณของเขาก็หนักแน่นมั่นคงกว่าคนอื่น มากเช่นกัน เขาสามารถให้จิตวิญญาณดั้งเดิมท่องนภาตั้งแต่ยังอยู่ในวรยุทธ์ขั้นหกทิศ ไม่เหมือนกับคนอื่น เขาถึงกับได้ฝึกประสานคู่จิตวิญญาณดั้งเดิม และคิดค้นนำทางจิตวิญญาณดั้งเดิม หลังจากฝึกปรือในขั้นหกทิศชั่วระยะเวลาหนึ่ง จิตวิญญาณดั้งเดิมของเขาก็ถูกเสริมแกร่งมากขึ้น และท่ามกลางผู้ฝึกวิชาเทวะระดับเดียวกัน เขาไร้เทียมทาน แม้แต่จิตวิญญาณดั้งเดิมของหวีเซิ่งฮวาก็ยังด้อยกว่าเขาหนึ่งเส้นได้ กระนั้นเมื่อเทียบกับกษัตริย์มนุษย์บรรพชนแรกจิตวิญญาณดั้งเดิมของเขาด้อยกว่ามาก จิตวิญญาณดั้งเดิมและกายเนื้อของกษัตริย์มนุษย์บรรพชนแรกหลอมรวมเข้าเป็นหนึ่งอย่างสมบูรณ์การเคลื่อนไหวของใจเขานำไปสู่การโจมตีของร่างเนื้อ และการเคลื่อนไหวของดวงจิตก็กลายเป็นปานชีวิตทัศเทวะ และการเคลื่อนไหวของเจตจำนง ก็หลอมรวมการโจมตีทั้งสองเข้าเป็นหนึ่งนี่เป็นสาเหตุว่าทำไมการโจมตีของบรรพชนแรกถึงรวดเร็วอย่างมหัศจรรย์ถึงขั้นที่ว่าฉินมู่ไม่อาจต้านรับมันได้แม้แต่น้อย พวกมันถล่มเข้ามาหาเขาราวกับพายุไม่ว่าจะเป็นกายเนื้อหรือทักษะเทวะของบรรพชนแรก พวกมันก็ล้วนแต่หลอมรวมเป็นหนึ่งอย่างสมบูรณ์ เขาคือผู้ฝึกวิชาเทวะที่สมบูรณ์แบบเขานั้นคือร่างหนุ่มเยาว์วัยของเทพเที่ยงแท้ กระนั้นตัวตนที่แข็งแกร่งแบบนี้ก็ได้กลายเป็นทหารหนีทัพเมื่อภัยพิบัติและสงครามระเบิดขึ้นมาในช่วงปีสุดท้ายของยุคสมัยจักรพรรดิก่อตั้ง แม้แต่ตัวตนแข็งแกร่งปานนี้ก็ดูเหมือนว่าไม่มีทางสยบกำลาบได้ ก็ยังได้กลายเป็นผู้ที่หนีศึกหวาดกลัวจะตกตายไปพร้อมกับสหายร่วมรบ ศัตรูของเขาต้องแข็งแกร่งสักเพียงใด หยุดฉีกนะ บรรพชนแรกยังคงฉีกทำลายหนังสือเป็นเสี่ยงๆ ทำให้ความพยายามทั้งหมดของบรรพชนสามกลายเป็นเศษซาก เขาจึงเอ่ยว่า จะเก็บพวกมันเอาไว้ทำไม ผู้คนที่เขียนหนังสือพวกนี้มีแต่ไร้ประโยชน์ พวกมันก็มีแต่จะเปลืองพื้นที่ เช่นนั้นฉีกพวกมันทิ้งไปจะไม่ดีกว่าหรือ และเจ้าก็ไม่ต่างกัน เจ้าจะกลายเป็นบุคคลไร้ประโยชน์เหมือนพวกเขาในอนาคต โดยว่าต่อให้เจ้าฝึกฝนถึงระดับของเจ้า เจ้าก็ยังคงไร้ประโยชน์อยู่ดี สีหน้าของเขาเย้ยหยันหนักยิ่งขึ้น และเขาเดินไปถึงชั้นหนังสือของบรรพชนสอง จากนั้น หยิบหนังสือเล่มหนึ่งออกมาฉีกเป็นชิ้นๆ พวกเขาถือว่าเหนือฟ้าเป็นคู่แข่งของตัวเอง ฮือๆ เหนือฟ้าหรือเหนือฟ้ามันก็แค่สุนัข ขนาดสุนัขพวกเขายังเอาชนะไม่ได้ นับประสาอะไรกับคุยเรื่องการโจมตีตอบโต้ เจ้าเองก็เป็นคนไร้ประโยชน์ ขนาดข้าเจ้ายังเอาชนะไม่ได้ ความพยายามของเจ้าก็เหมือนกับลม ความฝันผายลมอะไรของเจ้า รีบไสหัวกลับบ้าน หาเมียและเมียลูกเสีย ชินมู่ขย้ำเข้าไปและคำรามเกี้ยวกาดทารกวิญญาณในระหว่างคิ้วของเขา หลอมรวมเข้ากับดวงวิญญาณ เพื่อก่อขึ้นมาเป็นจิตวิญญาณดั้งเดิม เขาประสานจิตวิญญาณดั้งเดิมเข้ากับกายเนื้อให้เป็นหนึ่ง เมื่อเขาได้สังเกตเห็นเหตุผลว่าทำไมบรรพชนแรกถึงแข็งแกร่ง เขาก็รีบใช้วิธีนี้เพื่อตัวเอง ข้าบอกเจ้าว่าอย่าฉีก ความเร็วเขาเพิ่มพูนขึ้น และพันฝ่ามือของเขาก็กลายเป็นไร้ขอบเขต และน่าสะพรึงกลัว แต่ทว่าพริบตาถัดมา เขาก็ถูกบรรพชนแรกซัดกระเด็น พลังฝ่ามือหมู่ดาวสวรรค์คุมนภา ฉินมู่ก็กระโจนออกไป เขาถูกเป่ากระเด็นออกมา เสียงซัดก็ดังมาจากโถงกษัตริย์มนุษย์เป็นระยะ พวกมันหยุดดังลงหลังจากผ่านไปสักพัก กษัตริย์มนุษย์บรรพชนแรกมองไปยังฉินมู่ซึ่งโงนเงนเนี่ยร่างกายเต็มที เจ้ายังไม่ยอมแพ้ก็หรือ เจ้านั้นแตกต่างจากกษัตริย์มนุษย์คนก่อนๆพวกเขาถูกอาจารย์ของตนโกหกหลอกลวงไม่มีทางเลือกอื่นนอกเสียจากมาเป็นกษัตริย์มนุษย์ หากว่าพวกเขาได้รับคำอนุญาตจากข้าให้ไม่ต้องเป็นกษัตริย์มนุษย์อีกต่อไปพวกเขาคงจะริ่งโรดละทิ้งตำแหน่งนี้ไปด้วยความยินดีแต่เจ้าล่ะเจ้าถูกโกหกหลอกลวงมาเช่นกันใช่หรือไม่ ฉินมู่ก็ยืนขึ้นด้วยแข้งขาที่สั่นและปิดผนึกบาดแผลตัวเอง เขาปาดเลือดที่มุมปากและเอ่ยว่า ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้โกหกข้าเขาบอกข้าก่อนแล้วว่าการเป็นกษัตริย์มนุษย์ไม่มีผลประโยชน์อะไร และข้าอาจจะถูกไล่ล่ากลายเป็นเป้าเข็นฆ่าของทุกๆคนและต้องเผชิญกับอันตรายมากมาย เช่นนั้นทำไมเจ้ายังลุกขึ้นยืนทำไมเจ้าไม่ยอมแพ้ทำไมเจ้ายังทำอะไรที่ไม่มีประโยชน์ต่อตัวเองเจ้าปัญญาอ่อนหรือ ตัวฉินมู่นั้น ก็ยิ้ม หากว่าไม่มีใครทำมันก็ใช่ว่าจะไม่มีความหวังตลอดกาลหรอกหรือ หากว่าเจ้าไม่ต้องการทำมัน ทำไมไม่ให้ข้าลองทำดูล่ะเพราะเจ้านั้นโง่เขลาเบาปัญญาไงล่ะ บรรพชนแรกก็โจมตีเขาการซัดแต่ละครั้งเขายิ่งทวีความหนักหน่วงจากเดิมเขาตะโกนอย่างเกรี้ยวกราดเจ้าคือคนโง่เง่าที่ไม่รู้ว่าควรล้มเลิกเจ้ามีแต่จะเอาชีวิตไปทิ้งเท่านั้นในอนาคตมีศัตรูที่เหมือนกับข้าอีกนับไม่ถ้วนและหากว่าเจ้าสู้กับข้ายังไม่ได้และเจ้าจะไปสู้กับพวกเขาได้ยังไง ความผิดพลาดของข้าไม่ควรเกิดขึ้นอีกในชนรุ่นหลังล้มเลิกเสียตัวฉินมู่รับการซัดไปตรงๆและกลิ้งกระเด็นการโจมตีของบรรพชนแรกโถมถล่มลงมาราวกับพายุแต่การซัดโจมตีนั้นหนักหน่วงราวขุนเขา ล้มเลิกล้มเลิกเจ้าล้มเลิกไปตอนนี้จะดีกว่า ฉินมู่กลิ้งไปมาหลายตลบออกจากโถงกษัตริย์มนุษย์ เมื่อเขากำลังจะลุกขึ้น บรรพชนแรกก็ได้มายังข้างกายเขาเขาไขว้มุทาสวรรค์และมุทาพิภพเข้าด้วยกันและเหวี่ยงฉินมู่กระเด็นไปอีกครั้ง ฉินมู่ร่วงตกมาระหว่างหลุมศพสองหลุมบรรพชนแรกก็พลันปรากฏตัวและเหยียบหน้าอกเขาเจ้าจะล้มเลิกได้อย่างฉินมู่คว้าข้อเท้าเขาและผลักเขาไป เขาลุกขึ้นยืนอีกครั้งและกระโจนใส่ ตำแหน่งกษัตริย์มนุษย์ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าให้กับตัวเอง แต่เป็นสิ่งที่เจ้าได้รับมาจากทุกเผ่าพันธุ์เจ้าเอามันคืนไปไม่ได้ กษัตริย์มนุษย์เป็นเรื่องจอมปลอม มาให้ข้าทำลายภาพมายาในหัวของเจ้า ด้วยสายตาที่เย็นเฉียบบรรพชนแรกก็ยื่นมือออกไปคว้าคอของฉินมู่ ยกเขาลอยขึ้นฉินมู่ก็คว้าจับมือเขาด้วยกำลัง และพันรอบมือราวกับงูเขาถูกเป่าลอยขึ้นไปบนอากาศจากน้ำมือของบรรพชนแรกแล้วร่วงลงมา บรรพชนแรกค่อยๆเหยียดกายตรงและเดินไปยังกระท่อมฟาง มันคือพวกคนที่ไร้ประโยชน์เหล่านี้สร้างภาพมายาว่ากษัตริย์มนุษย์ควรจะสละชีวิต ดิ้นรนเพื่อทุกคนทั้งหลายทำให้เด็กเลือดร้อนอย่างเจ้าถูกบันดาลให้ทำเรื่องมุทะลุให้ข้าได้ทำร้ายซากร่างของพวกเขาเปลี่ยนโครงกระดูกของผู้คนที่กระหายชื่อเสียงพวกนี้ให้กลายเป็นผุยผง เขาบุกเข้าไปในกระท่อมฟางที่ใกล้สุดและบดขยี้หินป้ายหลุมศพของบรรพชนสองให้เป็นผุยผง จากนั้นคว้าโครงกระดูกของบรรพชนสองขึ้นมา เจ้าบังอาจ ลมหายใจหนึ่งก็พุ่งขึ้นมาเมื่อฉินมู่คำรามอย่างเกรี้ยวกราดบรรพชนแรกก็หันกลับไปยกฝ่ามือเขาเพื่อต้านรับหมัดนั้นที่ซัดใส่มันเป็นกำปั้นอาบเลือดกำปั้นเต็มไปด้วยโทสะไร้ประมาณมีนิ้วที่เริ่มสั่น เปลวสายฟ้าจำนวนนับไม่ถ้วนก็ฟาดใส่หน้าของบรรพชนแรกเป่าเขากระเด็น กระท่อมฟางก็ระเบิดชายร่างโชกเลือดก็คว้าเอาโครงกระดูกบรรพชนสองเอาไว้ เพื่อวางมันไว้อย่างเหมาะสม ก่อนจะโค้งสักการะจากนั้นเขาก็พุ่งออกไปราวกับเกาทัน ตามบรรพชนแรกที่อยู่กลางอากาศ หากว่าเจ้าทำไม่ได้ก็ให้ข้าทำข้าทำได้ เสียงปะทะดังขึ้นดังขึ้นเมื่อเมฆสีเทาพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้านั้น